บี จีโน่ อาฒยา ฐิติกุลกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้วงการกอล์ฟไทย บีนำโด่งถึง หก สโตรกก่อนลงสนามรอบสุดท้ายศึก CME Group Tour Championship ที่ฟลอริดา แต่เส้นทางสู่แชมป์และเงินรางวัลมหาศาล สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป วันลบสวัสดีรายงานเมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที การแข่งขันกอล์ฟหญิงรายการ CME Group Tour Championship ประจำปีนี้ที่เมืองเนเปิลรัฐฟลอริดากำลังเดินทางมาถึงบทสรุปที่น่าตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ จีโน่ อาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบอย่างมากในการลุ้นแชมป์รายการส่งท้ายปีนี้ ในรอบที่ สาม ที่ผ่านมาอาฒยาโชว์ฟอร์มสุดยอดชนิดที่เรียกว่าเข้าฝักเก็บเพิ่มไปถึง แปด อันเดอร์พาร์ทำให้สกอร์รวมของเธอพุ่งทะยานไปอยู่ที่ ยี่สิบสอง อันเดอร์พาร์นำหน้าผู้เล่นอันดับ สอง ร่วมอย่างเนลลี่คอด้าจากสหรัฐอเมริกาและโปรเมียว ปาจรีอนันต์การเพื่อนร่วมชาติชาวไทยถึง หก สโตรกเรียกได้ว่าเป็นการนำที่ค่อนข้างห่างเลยทีเดียว ก่อนการแข่งขันรอบสุดท้ายจะเริ่มต้นขึ้น จีโน่ อาฒยา ฐิติกุลแชมป์เก่าของรายการนี้เมื่อปีที่แล้วได้ออกมาเปิดใจถึงสิ่งที่เธอต้องทำเพื่อรักษาตำแหน่งผู้นำและคว้าแชมป์มาครองให้ได้อีกครั้งพร้อมกับรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความมั่นใจว่าหนูแค่ต้องพยายามทำเบอร์ดี้เบอร์ดี้และก็เบอร์ดี้ค่ะ เธอเน้นย้ำถึงกลยุทธ์ง่ายๆแต่ทรงพลัง หนูแค่พยายามเล่นเหมือนเดิม คือตีให้อยู่ในแฟร์เวย์ให้ได้ก่อน แล้วพยายามหาตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้ลูกอยู่ใกล้ธงมากที่สุด จากนั้นก็พัตต์ให้ลงหลุมค่ะ มันเป็นกลยุทธ์ที่ไม่ซับซ้อนอะไรเลยค่ะ อาฒยากล่าว บี แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะพลิกล็อกได้ บี กีฬากอล์ฟอะไรก็เกิดขึ้นได้การนำหกสโตรกอาจจะไม่ปลอดภัยเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อต้องเจอกับนักกอล์ฟระดับโลกที่พร้อมจะฮึดสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย สำหรับอาฒยา ฐิติกุลแล้ว หากเธอสามารถปิดฉากการแข่งขันในวันสุดท้าย ด้วยการคว้าแชมป์ส่งท้ายปีได้สำเร็จนอกจากจะได้รับเงินรางวัลจำนวนมหาศาลถึง สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว เธอยังมีโอกาสสูงอย่างยิ่งที่จะได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ แอล พี จี เอ Tour Rolex Player of the Year และรางวัล Vare Trophy ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับผู้เล่นที่มีคะแนนเฉลี่ยต่ำที่สุด ในฤดูกาลอีก ด้วยรางวัลเหล่านี้ถือเป็นเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่สำหรับนักกอล์ฟทุกคน B แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ B หากอาฒยาพลาดแชมป์ไปใครจะเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุด ที่จะคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีไปครอง เนลลี่คอร์ดา หรืออาจจะมีม้ามืดคนอื่นๆ ที่พร้อมจะแจ้งเกิดในรายการนี้ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มีความหมายแค่เงินรางวัลเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถและพัฒนาการของนักกอล์ฟสาวไทยคนนี้อีก ด้วยการคว้าแชมป์ CME Group Tour Championship จะเป็นการตอกย้ำถึงการก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของวงการกอล์ฟหญิงอย่างเต็มตัว บีแล้วคุณล่ะคิดว่าจีโน่จะสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำและคว้าแชมป์มาครองได้หรือไม่ หรือจะมีนักกอล์ฟคนอื่นที่สร้างเซอร์ไพรส์บีมาร่วมแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจนักกอล์ฟสาวไทยของเรากันได้เลย